นี่เฮาก่อนะครับมาหยามนะครับชมพิพิธภัณฑ์ของอาจารย์ถนอมนะครับพิพิธภัณฑ์ปานถนอมนะครับอยู่ตำบลหนองปรงอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีเฮาก็ไหลความหูเอเลยนะครับซึ่งวันนี้เฮาก็ต้องสอขอบคุณนะครับอาจารย์ถนอมนะครับแล้วก็ เฮาก็ส่งแฮงจอยการส่งแฮงสอเฮาอาจารย์ถนอมเฮานะเป็นศิลปินแห่งชาติเฮาไว้ที่สุดเลยไว้ไว้นี่แล้วก็ต้องสอขอบคุณป่าอ่านุชาจำปาทองแล้วก็ป่าดารณีเอื้อมเอิบที่เฮาความหูก็เฮามือนี้นะครับก็อย่าเฮาอาจารย์ถนอมฟ้าฮอตพี่น้องไทยทรงดำไตดำตัวประเทศว่าอยากที่ฟังก็รู้หลานแอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ดีใจนะคะที่ ศูนย์ มูลนิธิไทยทรงดำ
ครับ
มาถ่ายสารคดีซึ่งก็รออยู่เพราะว่าก็เป็นตัวแทน
ครับ ครับ
แล้วก็อยากให้ตรงนั้นเป็นที่ยอมรับและโด่งดังแล้วต้องมีจุดยืนอย่างอาจารย์หนอมนี่เพราะว่าคุณหนอมอยู่ในดงผู้รู้นะคะเราก็ต้องเผยแพร่ออกไป
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ว่านักวิชาการเขารู้มากรู้ลึกรู้จริงกว่าคนที่เป็นไทยทรงดำอยากฝากอยากฝากมากมาย
ครับ ครับ ครับ
นะคะที่วันนี้สสารคดีที่ออกไปก็คงจะทำให้พวกเรา
ครับ
ฉุกความเกิดความตระหนักที่จะดำรงความถูกต้องไว้ไม่เตลิดไปตามกระแส
ครับ ครับ ครับ
นะก็ขอฝากทุกระดับชั้นเลยค่ะว่าที่จริงพิพิธภัณฑ์ ปานถนอมทำมา ยี่สิบ กว่าปี
ครับ
และผู้รู้ก็ทยอยมาบอกมาสอน
ครับ
นะก็แล้วผู้รู้ก็เริ่มเสียชีวิตไปแต่ก็มีกลุ่มเยาวชนที่มาสืบสานอยู่อันนี้ก็น่าชื่นใจนะคะอันนี้ก็คือเราจึงมีบ้านลานความดี
ครับ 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 ครับ
ลานความรักนะลานความรักก็คือหวังดีต่อกันอันนี้นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้คือสุดยอดของไทยทรงดำขอให้พี่น้องไทยทรงดำและคนที่ดูสารคดีชุดนี้มี ห่าวหันมันยืนจูหูจุกคนเนอะค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับนะครับแล้วก็มูลนิธิไทยทรงดำประเทศไทยแล้วก็ศูนย์วัฒนธรรมไทยทรงดำไตดำประเทศไทยนะต้องสอขอบคุณอาจารย์ถนอมพงษ์ยินละไม้แล้วก็ป่าทั้งสองนะครับทั้งสองท่านเลยนะครับที่เห่าความหูเฮามานีก็เหมือนอย่าลืมติดตามนะครับช่องสาธิต Channel นะครับแล้วก็เพจไทยทรงดำไตดำประเทศไทยครับขอบคุณครับ